ชายคนนี้หลงไหลในนกฮูกมาก ดังนั้นทุกวันเขาจึงเก็บมูลนกฮูกกลับบ้าน ภรรยาไม่อาจยอมรับงานอดิเรกประหลาดของเขาได้ เพราะเขาไม่ยอมไปทำงาน มัวแต่วาดและถ่ายภาพนกฮูกเพื่อทำการวิจัยอยู่เสมอ ทำให้การเงินของครอบครัวกำลังย่ำแย่ วันหนึ่งโมกุโระเพื่อนของเขา บอกว่านกฮูกออกหาอาหารในเวลากลางคืน ก็เพื่อเลี้ยงดูลูกอ่อน คุณก็ต้องรับผิดชอบครอบครัวของคุณด้วย หลังจากนั้นโมกุโระก็พาเขาไปถ่ายภาพนกฮูกในเมือง นกฮูกอยู่ในเมืองด้วยหรอ เขาสงสัย โมกุโระยกตัวอย่างสองคนที่อยู่ตรงหน้าคุณนี้ จริง ๆ แล้วพวกเขาคือผู้จัดการและประธานบริษัทใหญ่ ดังนั้นในค่ำคืนของเมือง พวกเขาจึงเป็นเหมือนนกฮูกที่เคลื่อนไหวอยู่ในความมืด และภาพถ่ายนกฮูกประเภทนี้สามารถขายได้ราคาสูงมาก ตอนแรกชายคนนี้ปฏิเสธที่จะถ่ายภาพ แต่เมื่อเขากลับถึงบ้าน ภรรยาบอกว่าจะขอหย่า เพราะตอนนี้ค่าเล่าเรียนของลูกชายก็ยังไม่พอจ่าย ด้วยความจำใจ ชายคนนี้จึงรับงานถ่ายภาพนกฮูกในเมืองมากมาย ยกตัวอย่างเช่น ประธานบริษัทคู่แข่งสองแห่งเป็นคู่รักกันอย่างลับๆ และชายคนนี้ใช้เรื่องนี้ทำเงินได้มากมาย วันหนึ่งเขาพบเป้าหมายที่มีใบหน้าเหมือนนกฮูก แต่เขากลับหวาดกลัวจนสะดุ้งตื่นขึ้นมาทันที เขาทนไม่ไหวและกลับไปวิจัยและถ่ายภาพนกฮูกจริง ๆ อีกครั้ง ในเวลานั้นโมกุโระก็ปรากฏตัวขึ้น และตัดสินใจที่จะช่วยชายคนนี้ค้นหาความสุขที่แท้จริง หนึ่งเดือนต่อมาภริยามาตามหาชายคนนี้ในป่าที่เขาชอบมาถ่ายภาพ แต่เธอพบว่าเขาได้กลายเป็นนกฮูกจริง ๆ ไปแล้ว